ที่นี่สถานีเทพาที่นี่สถานีเทพาทุกผู้โดยสารจะได้ขึ้นและลงขณะขบวนรถ
พระสามองค์คู่บ้าน ตระหง่านเกาะขาม หาดงามทรายขาว ข้าวแกงไก่ทอด รีสอร์ทเรียงราย อำเภอเทพาเป็นหนึ่งใน สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ประมาณ หกแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดกับทะเลอ่าวไทย ทิศใต้ติดกับอำเภอสะบ้าย้อย ทิศตะวันออกติดกับอำเภอหนองจิกและอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ทิศตะวันตกติดกับอำเภอนาทวี และอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา อำเภอเทพามีประชากร หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน อยู่บนพื้นที่ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประชาชนนับถือศาสนาอิสลาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลเทพาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หกสิบ เตียง เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการที่หลากหลาย เช่น แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน แผนกผู้ป่วยใน แผนกผู้ป่วยนอก แผนกทันตกรรม แผนกเทคนิคการแพทย์ แผนกกายภาพบำบัด และแผนกแพทย์แผนไทย รักษาโดยผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขา ให้การดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อความเป็นเลิศด้านการบริการ ด้วยพลังความรักความสามัคคีของชาวเทพา การร่วมด้วยช่วยกัน ส่งผลให้ชาวเทพาอยู่ดีมีสุข ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป